โรงเรียนบ้านก็จัดสรรห้องเรียนเรือนแพนะครับก็อาศัยบริเวณนี้นะครับนั่งเรียนกันนั่งกับพื้นกิจกรรมอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ส่วนกิจกรรมพละไม่ไม่ยากครับลงน้ำว่ายน้ำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง krupayon channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผม อยู่บริเวณ หน้าห้องสมุด เรือนแพ ร้อยพระพันพรรษาของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นห้องสมุดของ โรงเรียนเรือนแพแห่งนี้ไม่ได้นัดหมาย ครูและนักเรียนไว้ก่อนครับเพราะเป็นวันหยุดนะครับผมผ่านมาก็ จึงอยากจะมาแวะ ย้อนอดีตดู โรงเรียนเรือนแพแห่งนี้นะผมก็เคยมาสอนอยู่นะครับเป็นครูคนที่สอง ของโรงเรียนเรือนแพแห่งนี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ไม่ใช่สามสิบห้านะครับสามสิบห้านี่ก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกก็มี คุณครูท่านหนึ่งมาสอนก่อนหน้าผมอยากจะ พาพี่น้องเราลองเที่ยวชมดูนะครับถึงแม้วันนี้ เป็นวันหยุดนักเรียนไม่ได้มาครับคุณครูก็กลับไปบ้าน ก็คงจะมาในวันเปิดเรียนกัน ดังนั้นผมก็อยากจะพาพี่น้องเราลองเที่ยวชม บริเวณรอบๆเรียนเรือนแพแห่งนี้นะมีอาคารอะไรบ้างแล้วผมก็จะ ขอเล่า อดีตให้ท่านได้รับทราบว่าโรงเรียนเรือนแพแห่งนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาได้อย่างไร มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ดูที่อาคารหลังเก่ายังมีอยู่ไหมครับเรือนแพโรงเรียนหลังเก่าผมเคยใช้ในการเรียนการสอนใช้จัดกิจกรรมอะไรมากมายครับ ครับไปชมกันครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ผม อยู่บริเวณห้องเรียนเรือนแพ ห้องแรกนะครับที่เปิดทำการสอน มาตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับก็อาศัยแพแห่งนี้นะครับหลังนี้แหละครับ เป็นที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผมอีกคนหนึ่งครับที่มีส่วน ในการมาสำรวจประชากรในวัยเรียนว่า เรือนแพ ที่พี่น้องชาวแพหากินอยู่บริเวณนี้ยังมีบุตรหลานที่ไม่ได้เข้าเรียน เยอะไหมนะครับผมก็ล่องเรือลงมา กับ ผู้บริหารโรงเรียนของโรงเรียนก็ ล่องเรือ ไปไกลครับนะครับมีแพเยอะแยะก็ไล่สำรวจดู ว่ายังมีเด็กที่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนหรือ เข้าแล้ว ไม่ได้เข้าโรงเรียนต่ออ่านไม่ออกเขียนเขียนไม่ได้อย่างนี้เท่าไหร่ผมก็มาสำรวจดูครั้งแรกก็ปรากฏว่ามีนักเรียนอยู่ สามสิบ คนนะครับ ก็เลยเสนอข้อมูลนี้ขึ้นไปยังสำนักงานการศึกษาอำเภออำเภอลี้ เพื่อ ขอเปิดเป็นโรงเรียนสาขาโรงเรียนเรือนแพของโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรจากนั้นก็มาเช่าแพ ของพี่น้องชาวแพอยู่ที่บริเวณนี้นะครับหนึ่งหลังก็คือหลังนี้แหละครับหลังหลังเดิมเลยนะครับเนี่ย เช่าช่วงนั้นนี่ตกเดือนละ สองพัน บาทแต่ปัจจุบันนี้ก็ โอนเป็นของโรงเรียนเรือนแพไปแล้วนะการเรียนการสอนก็ มีผมคนเดียว ตอนแรกมีครูอีกท่านหนึ่งมาสอนก่อนผมได้ประมาณสักปีกว่านะครับผมก็ลงมาแทนที่นี่ เมื่อผมมาแทนที่นี่ผมก็ทำการเรียนการสอนอยู่ตรงนี้แหละครับ พักอยู่ตรงนี้อยู่ห้องพักโน้น ห้องตรงนั้นก็จะเป็นห้องของนักเรียน ที่มาไกลๆก็จะมาพักนี้บ้าง ไปกลับบ้างนะครับก็มีมาพักนี้บ้างประมาณสักสิบกว่าคน ก็อาศัยบริเวณนี้นะครับนั่งเรียนกันนั่งกับพื้นมีโต๊ะลักษณะนี้ สำหรับเขียนหนังสือกันนะครับกิจกรรมอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ส่วนกิจกรรมพละไม่ไม่ยากครับลงน้ำว่ายน้ำกัน กิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมอะไรต่างๆที่เป็นทางวิชาการก็อยู่บริเวณนี้ห้องครัวทำอาหารที่นี่ กินข้าวกันที่นี่มี เรือนแพหนึ่งหลังเป็นห้องเรียนแล้วก็ ห้องสารพัดประโยชน์เป็นในตัว แล้วก็โรงเรียนเรือนแพหลังนี้นี่นะครับ ก็ ถือว่าเป็น โรงเรียนห้องเรียนที่ มีประโยชน์หลายหลายอย่างหลายหลายด้านครับท่านคงจำคุณครูสามารถได้อยู่นะครับต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับคุณครูสามารถ แล้วก็จำภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาหรือไม่นะครับความเป็นมาช่วงนั้นโด่งดังมาก ในสมัยผมอยู่ที่นี่ก็ มีรายการหนึ่งของบริษัทป่าใหญ่ครีเอชั่นเลยนะครับ ก็มาทำถ่ายทำ รายการทุ่งแสงตะวัน ของคุณ
นิรมล เมธีสวกุล
พร้อมทั้งคุณสู่บุญเลี้ยงนะครับได้มาถ่ายทำรายการ ทุ่งแสงตะวัน ที่นี่ซึ่งตอนนั้นผมก็ สอนอยู่ที่นี่แหละก็มาถ่ายทำกันตรงนี้ ก็ยังไม่โด่งดังเท่าไหร่ครับสู้ครูสามารถไม่ได้ มันเป็นยุคของเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาอะไรต่างๆบริเวณนี้ก็จึงมีคนมาเที่ยวมากเป็นที่รู้จักกัน ก็อาศัยความสามารถของคุณครูสามารถนะครับท่าน สามารถที่จะโปรโมทโรงเรียนแห่งนี้ สู่ภายนอกจนทำให้โรงเรียนแห่งนี้โด่งดังไปได้รับรางวัลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับเด็กนักเรียนก็มีความรู้มีความสามารถนะครับนี่ก็เลยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปครับ ก็ ลงมาช่วยกันครับ สร้างอาคารห้องสมุดให้บ้าง ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สนับสนุนสื่อการเรียนการสอน หน่วยงานทางราชการบ้างเอกชนบ้าง ก็ ทุกฝ่ายครับ ลงมาสนับสนุนโรงเรียนเรือนแพต่อไปก็จะพา เที่ยวชมบริเวณ อาคารหลังนี้ ตรงนี้ใช้สำหรับเป็น ที่สำหรับนักเรียนเรียนนะครับ มันก็จะมีอยู่สามห้อง จะให้นักเรียนได้พักกันครับช่วงที่นักเรียน มาเรียนสมัยแรกๆนักเรียนสามสิบกว่าคน ก็พักอยู่แถวนี้แหละครับสองห้อง อีกห้องหนึ่ง ตรงข้ามกันนี่เป็นห้องพักสำหรับคุณครู ด้านหลัง ก็จะเป็นห้องครัวครับ ห้องครัวก็จะมีเครื่องปั่นไฟ อยู่ด้านหลังนี่แหละครับ
ห้องน้ำก็อยู่บริเวณนี้
อันนี้ก็พาท่านพี่น้องเราเที่ยวชมอาคาร เรียนหลังเก่าหลังเดิมจริงๆ ตอนนี้เราลองขึ้นไป ข้างบนดูนะสองชั้นคือชั้นบนกับชั้นล่างนะ ก็เดินขึ้นบันไดไปนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าต้องใช้ความระมัดระวังแล้วครับขึ้นมาได้อยู่ครับ บริเวณ ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ใช้สำหรับในการเข้าแถวเคารพธงชาตินักเรียนด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างสามสิบกว่าคน อันนี้เสาธง ก็แปรสภาพไปแล้วครับก็ยังเห็น เขาคงเหลือไว้ให้อยู่นะครับ ก็
ใช้สำหรับวางจานรับสัญญาณจากดาวเทียม
สำหรับใช้ในการเรียนการสอน ในยุคเทคโนโลยี สมัยใหม่นี่ก็คือสภาพ บนอาคาร เรียนห้องเรียนแพเดิม ก็ยังมุงสังกะสีเหมือนเดิมอยู่
สำหรับระบบไฟฟ้าปัจจุบันนี้มีผู้ ใจบุญมาติดระบบ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ให้ พอใช้ครับในปัจจุบันนี้
นี่ครับป้ายโรงเรียนเดิม โรงเรียนบ้านก็จัดสรรห้องเรียนเรือนแพนักเรียนก็จะขึ้นมาเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์กันข้างบนนี้นะครับตอนเช้าก่อนที่จะเข้าห้องเรียน จากนั้นก็ลงไปด้านล่างนะครับไปเรียนหนังสืออันนี้เป็น สมัย แรกๆกันนะครับ ครับนี่ก็เป็น อาคารห้องสมุด เรือนแพ ร้อยพระชันษา สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นอาคาร ถาวรทีเดียวครับ
ซึ่งทำพิธีรับมอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
อันนี้เป็นห้องสมุด ห้องถัดมาก็คือห้องโสต ภาพยนตร์ ห้องถัดมาก็คือห้อง พักเจ้าหน้าที่
ก็คงจะเป็นห้องของคุณครูปริยาขันอาสาหรือครูน้อยนั่นแหละครับ
ก็มีห้องน้ำ ครับนี่ห้องน้ำชายหญิง มาด้านข้างก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็น ห้อง เครื่อง สำหรับปั่นไฟฟ้าใช้นะครับเนี่ย คือโรงเรียนเรือนแพไฟฟ้ามาไม่ถึงแน่นะครับต้อง ปั่นกระแสไฟฟ้าใช้เอง อีกห้องหนึ่งด้านหลังครับก็จะเป็นห้องเก็บเครื่องมือพัสดุต่างๆสำหรับโรงเรียนเรือนแพ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับว่า หน่วยงานองค์กรต่างๆมาสนับสนุนกันมากครับ มี เรือ
แคนู
ใช้สำหรับนักเรียน ได้พายออกกำลังกาย ด้านหลังก็มี สวนเกษตรลอยน้ำครับ นี่ครับมีต้นมะพร้าวด้วย ต้นมะพร้าวลอยน้ำ ส่วนอาคารหลังนี้ ก็จะเป็นอาคารเรียน ในปัจจุบัน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สามคน ปีที่สาม หนึ่งคนปีที่สี่ไม่มีปีที่ห้า หนึ่งคนครับรวมแล้วมีห้าคนโรงเรียนใหม่ ซึ่งห้องเรียนเก่าเมื่อกี้ผมก็ได้เรียนไปแล้ว
ฝาผนังด้านนอกอาคารก็จะเป็นสื่อความรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล สำหรับห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้ ก็จะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า โรงเรียนบ้านก้อจัดสรร ห้องเรียนสาขาเรือนแพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง
ครับก็ ข้ามไป อีกอาคารหนึ่งครับ ครับนี่ก็เป็นอีกอาคารหนึ่งครับ เป็นอาคารห้องสมุดลอยน้ำคลังความรู้ ลุ่มน้ำปิง เป็นอาคาร ห้องสมุด ลอยน้ำ ด้านหน้าอาคารครับ สำหรับบริเวณด้านหน้าอาคารห้องสมุดลอยน้ำแห่งนี้ก็จะมีเสาธงตั้งอยู่
มีระเบียงด้านหน้ากว้างพอ
สำหรับ จัดกิจกรรมหน้าเสาธง การเคารพธงชาติสวดมนต์ ตอนเช้าก่อนจะเข้าห้องเรียน และที่พิเศษก็จะมีสะพานสไลเดอร์ลงน้ำของนักเรียนด้วยนะครับนี่พิเศษสอง ฝาก ของอาคาร ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำปิง สะพานสไลเดอร์สำหรับนักเรียนลงเล่นน้ำก็คงสนุกสนานกันนะครับ รอบฝาผนังด้านนอกอาคารเรียนก็ ใช้สำหรับเป็นสื่อในการเรียนการสอน ด้านข้าง ศัพท์ภาษาอังกฤษ
เกี่ยวกับผลไม้ พืชผักสวนครัว อันนี้ก็เป็นความรู้ความสามารถของคุณครูครับที่ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ศึกษากัน นี่อีกเรือนแพหลังหนึ่งครับเป็น ห้องสมุดวิทิตราษฎรวิทยานุสรณ์ ก็คงจะเป็นอาคารห้องสมุด อาคารแรกนะครับตอนนี้สภาพก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และที่เห็นอยู่นี้ก็คือภาพรวมของโรงเรียนเรือนแพซึ่งเป็นโรงเรียนลอยน้ำแห่งแรกของประเทศไทยครับ
ผมพาพี่น้องเรา มาเที่ยวชมโรงเรียน เรือนแพ แห่งนี้ ท่านก็คงจะได้รับทราบประวัติความเป็นมาของการ ตั้งโรงเรียนเรือนแพ สาขาของโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรแห่งนี้ ตามที่ผมได้เล่าให้ท่านพี่น้องได้รับทราบกันมาพอสมควรท่านใดที่อยากจะลงมาเที่ยวหรืออยากจะมาบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียนการสอน สนับสนุนโรงเรียนแห่งนี้เชิญได้นะครับ ติดต่อมาโดยตรง ที่โรงเรียนแห่งนี้ก็ได้นะครับหรือว่าที่ โรงเรียนบ้านก้อจัดสรรซึ่งเป็นโรงเรียนแม่ตั้งอยู่ ที่บ้านก้อท่าตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนหรือท่านจะหา สถานที่ติดต่อทางเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถที่จะกระทำได้ โรงเรียนเรือนแพนี่ มีข้อมูลให้อยู่แล้วต่อได้อย่างไรเบอร์โทรอะไรต่างๆก็คงจะมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายุคนี้มันยุคสมัยใหม่ สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง นำพี่น้องเรา ออกจากบริเวณโรงเรียนนี้ก็น่าเสียดายที่ว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดถ้ามีนักเรียนมาเรียนหนังสือก็คงจะสนุกสนานตื่นเต้นกัน นะครับผมก็ คงจะพาท่านมาเที่ยวชมอีกครั้งหนึ่งครับก็คอยติดตามกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีและโชคดีจงมีแก่พี่น้องเราทุกทุกคนนะครับครับสวัสดีครับผม ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง krupayon channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชม ทางด้านซ้ายด้านขวา ได้เลยนะครับผม